ไม่ได้มาสวนแค่ไม่กี่วันครับ โอ้โห ดูต้นทองหลางน้ำฝั่งทางใต้นี่ครับ ทีแรกเหมือนเขาจะไม่โตนะ แต่พอได้โตนี่ โตไวมากๆนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นต้นที่เราปลูกซ่อมนะ ต้นทุเรียนเล็ก นี่ครับ ต้นกล้วยก็ออกหัวปลี ให้เราได้เก็บผลผลิตทั้งกล้วยทั้งหัวปลีอยู่เรื่อยๆนะครับ ต้นทุเรียนกลางนาของเราช่วงนี้ได้รับอากาศหนาวนะ นี่ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ นี่ครับผม สวนทุเรียนกลางนาครับ ที่เชียงราย อุ้ย กล้วยออกเยอะนะช่วงนี้นะ เห็นต้นกล้วยแต่ละต้นนี่ มีเครือกล้วยออกกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มาเปิดน้ำแน่นอนนะ กล้วยออกหลายเครือเลยนะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวต้องไปดีลกับแม่ค้ากล้วยทอดแล้วครับ น่าจะไปเอาไปจำหน่ายให้ในราคากันเองนะ นี่ครับ เพราะว่าผลผลิตของเราเยอะ นี่เป็นต้นทุเรียนนะครับของเรา นี่ ที่สวนกลางนาเชียงรายครับผม นี่ครับ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างเนาะ